นอกจากเราจะมีวงดนตรีไทยแล้วนะคะ เรายังมี นางรำนะคะ เบอร์หนึ่งของโรงเรียนเราคือคุณครูอัชรา
ปาเจราจาริยา โหนติ คุณุตตารานุสาสกา บุรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ ยาวุฑฒีง กะเรเต เต ทินโนวาเท นะมามิหัง
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จักต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน เรานักเรียน จักต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเองและผู้อื่น
รู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจน เฝ้าแน่เฝ้า ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ้วพาน คุณครูนิรันดร พระคุณที่สารงดงามแจ่มใส ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู งามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใคร
วิชาพุ่มเงินพุ่มทองนะคะ ต่างก็มีความงามนะคะ บ่งบอกให้เห็นว่านะคะ ลูกๆ ของเราตั้งใจทำมาเพื่อนะคะ บูชาครูบาอาจารย์ในวันนี้นะคะ ที่ท่านนะคะอบรมสอนสั่งเราตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นอกจากให้ความรู้นะคะ พวกท่านก็ให้ความรักนะ ดาวเรืองนะคะ เป็นดอกไม้ที่แสดงออกถึงนะคะ ความรักนะคะ ที่เราครูบาอาจารย์นะคะ
ตัวแทนไหว้ครูชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เด็กชายธนากร ร่มเย็น เด็กหญิงสิริวรรณ ทองก่ำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เด็กชายปฏิพัฒน์ ทองมาก เด็กหญิงนิธิดา สุข ชั้นมัธยมศึกษา ที่ 1 เด็กชายสรวิทย์ คงบุตร เด็กหญิงธนัชชา สุขค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ 4 เด็กหญิงสิรินี อุมาพร เด็กชายชนิดพล บุญไลค่ะ ที่ 3 เด็กชายอัครชัย มูลสาลี เด็กหญิงพิญญาพร
น้อง ป.3 ค่ะ ป.3 ป.2 เดี๋ยว ป.1 นะคะ ป.1 เดี๋ยวเอา ป.3 กับ ป.2 ก่อนลูก เดี๋ยว
ป.1 เตรียมตัวนะคะ ป.1 เด็กชายจิรเมธ สุประทัศน์นะคะ รับสองรางวัลก็คือรางวัล ลำดับถัดมานะคะ ชั้นประถมศึกษา พี่สุรพรชัยกับพี่นพนันท์นะคะ รับคนละสามรางวัลค่ะ